สวัสดีครับผม วันนี้ลุงสานจะพามาดักหนูแล้วครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น มันสำปะหลังเหมือนเดิมครับ กับกับดักประมาณสิบกว่าคันครับผม ดักในร่องแม่น้ำครับผม เดี๋ยวลุงสานจะให้ดูหมายครับ นี่ครับ เราจะเดินเข้า เลาะเลาะเลาะไปข้างในเนี่ยครับ ไปครับ ไปหาไม้ดักกันครับ ครับ ตอนนี้ก็วางเรียบร้อยครับผม ที่มันชันครับ ลุงวางกล้องไม่ได้ครับผม เดี๋ยว ดูจุดไหนวางกล้องได้ก็จะถ่ายให้ดูครับ ไปครับ ดูจุดต่อไปครับผม ครับนี่คือจุดต่อไปครับ พอดีวางกล้องได้ แต่ว่า ลุงต้องเข้าไปใส่ข้างในครับ ทางมันชันครับผม ขออภัยด้วยครับผม เดี๋ยวลุงสานดักก่อนครับ ครับ <coughs> พอดี ข้างล่าง ที่สวยกว่าครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนจากใส่ข้างบน เราไปใส่ข้างล่างครับ คือจุดนี้ครับ เดี๋ยวครับ เนี่ยจุดนี้ครับ ไปครับ ดูจุดต่อไปครับผม ครับนี่ก็อีกหนึ่งจุดครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งไม่ได้จริงๆครับ ตั้งกล้องยากมากครับผม ไปครับ ดูจุดต่อไปครับ ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งครับ ใส่เรียบร้อยครับผม ไปครับกับดักยังเหลือเยอะเลยครับ ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งครับผม ป่ารกครับ ดูดิครับ โอ้กว่าจะบุกได้ครับ ไปครับ หาจุดต่อไปครับ ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งครับผม ตั้งกล้องไม่ได้เลยครับ อ่าลุงจะให้ดูจุดนี้จุดสุดท้ายครับ แล้วก็ เราก็มายามกันพรุ่งนี้เช้าครับ ตะวันก็ใกล้จะรับดอกขอบฟ้าแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับยามเช้า เรามายามหนูกันครับ หมานไม่หมานไปลุ้นกันเลยครับผม ครับตัวแรกมาแล้วครับผม หมานหมานครับ หนูอะไรไม่รู้ครับ ทองขาวอ่ะ นี่ครับ ไปครับไปดูจุดต่อไปครับผม จุดนี้ไม่กินครับผม เก็บครับ โอ้โหครับ ดูครับ รอยหนูแค่ครับ กับดักไม่ดีดครับผม เสียดายเนาะ นะครับ ดูจุดต่อไปครับ หมายนี้แปลกครับ กับดักติดปูครับผม เละเลยครับ ไปครับ ดูจุดต่อไปครับ จุดนี้ก็ยังไม่กินครับผม เก็บครับผม จุดนี้กับดักกระเด็นออกเลยครับ เหยื่อหายครับ ไม่อยู่ครับ ไปครับ ดูจุดต่อไปครับผม นี่ครับ ยังไม่กินครับผม เก็บครับ ดูจุดต่อไปครับ กับดักใกล้หมดแล้วครับ จุดนี้ไม่กินครับผม มีแต่รอยแคะครับ เห็นไหมครับ ไปครับ เก็บครับผม ครับ ตอนนี้กับดักเหลือประมาณสองอันครับ ดูจุดนี้ครับผม โดนหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ทางนี้ โอ้เห็นไหมครับ ขาวๆอ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย โอ้โห เล่นกลางลำตัวไม่เหลือครับ เก็บก่อนครับ ครับ จุดสุดท้ายก็ไม่กินครับผม นะครับ เก็บแล้วก็สรุปผลงานกันครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ หมานมาสองแต้มครับผมสองหางครับ ก็ยามกับดักมาหมดแล้วครับผม ลุงสานมาขอลาตตรงนี้เลยนะครับ อขอขอบคุณครับทุกกำลังใจ ที่ คอยคอมเมนต์และติดตามลุงสานครับผม ส่วนคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่แค่นี้ครับ เดี๋ยว เราดูคลิปหน้าครับว่าลุงสานจะไปไหนต่อ ฝากกดติดตามและให้กำลังใจลุงสานด้วยนะครับผม ขอบคุณครับลุงสานไปก่อนครับผม หมานครับหมาน มีหางให้อยู่แล้วไปครับ กลับบ้านกัน